เอาลงดิ
เล็บหลุด
ขยับไปเลยดิ
เอ้ยขาถูกกันด้วยเว้ยเอ้ย
อากาศร้อนเจอของร้อนมันจะทำมันเป็นยังไงอ่ะ
มันจะทำให้ยิ่งร้อน
มันก็จะร้อน
ยิ่งกว่าเดิม
แต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของเลือดหมุน
เฮ้ยอันนี้คือลงไปว่ายเล่น
ไม่ได้ลูกเขาแช่เท้าหมดเลย
เขาไปแช่เท้า แช่เท้านะ
บ่อมันร้อนอ่ะ
มันร้อนเพราะแดดร้อนหรือมันร้อนเพราะอะไร
นั่นแหละหนูว่าอยู่
มันร้อน
อันนั้นก็ร้อนอันนั้นก็ร้อนใช่ป่ะ
ฮะ
จริงๆลงได้นะเนี้ยเจแปน
จะแปลลงได้ลงดิ
อันนี้ลงได้
แช่เท้า
ขาร้อนแล้วหน้าดำอย่างเงี้ย
ลงไปเลยเจแปน
เจแปนดำหมดแล้ว
ก็
น้ำทะเล
เขมือบสักอึกนึง
ลุยเลยเจแปนลุยเลย
มีรสชาติ
แคลเซียมสูงทำให้สูง
พี่ว่าบูดพี่ว่าไม่ใช่เค็มพี่ว่าบูด
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
จะยก ช่วยให้ไง
อ๋อ
ช่วยไม่ให้หนูร้อน
กันละกาละปี
เพลงนะ
เพลงโดเรมอนหรือว่า
ใช่ครับ เลยต้องสมัครแปลงกาย
ไม่ชอบอ่ะชอบ แช่
อ๋อเนี่ยถ้าอากาศหนาวอ่ะ
อันนี้ก็หนาวอยู่
หนาว